ผักไทยคนสวยค่ะ
ค่ะชมพู่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูปินค่ะ
มื้อนี้เฮาสิพากันเดินทางไปหาผักขี้เหล็กค่ะ มาแกงใส่เที่ยงนี่เนาะค่ะ ไปกันเลย
ไป
เอารถคือบ่ติด ขับดีๆเด้อ อ่า เฮาก็มาฮอดป่าผักขี้เหล็กแล้วเด้อค่ะ ลงมือเก็บกันเลย ลุย
ไป
นี่แมงบงบ่เหรอสู เอาตัวไหนเออ กินดูเก็บตัวนั้นก่อน
นี่เด้อค่ะผักขี้เหล็ก สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ
โอ้เฮาบ่ต้องเอาอ่อนหลายเด้อค่ะ เอามี เอามีจั่งสิไปนำแหน่จักหน่อยมันจั่งแซ่บ อื้อ ห่วย เฮาก็ได้ผักขี้เหล็กกันแล้วเนาะจ้า เฮาสิไปต้มแล้วก็แกงสู่พี่น้องเบิ่งไปกันเลยจ้า
ไปกัน
เอาบอกมาเด้ เอามาสิ มาแม่ลูกเพ่ ไปทางนี้ค่ะ แล้วแล้วแล้วคือนั่งนะคือนั่งนะ เพื่อนเออ ฮัลโหล เอา ฮอดบ้านแล้วนะคะก็ทำการเด็ดผักขี้เหล็กการแกะมันออกนะคะน้องปินดังไฟค่ะ ส่วนชมพู่เด็ดผักคุณตู เฮาก็เฮ็ดไปค่ะนี่รับบทเป็นคนดัง ค่ะ
ดังไฟค่ะ
ผักขี้เหล็กเฮาก็ทำการต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเสร็จแล้วเฮาก็มาบีบน้ำล้างน้ำ ขมมันออก แล้วเฮาก็มาใส่น้ำยานางค่ะ ที่ต่อไปเฮาก็ใส่แคบหมูใส่หลายๆเลยค่ะมันจั่งแซ่บ เอาแคบหมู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  ใส่เยอะๆค่อยอร่อยจ้ะแล้วก็มาปรุงรสตามใจชอบ ปลาแดกผงนัว น้ำปลา ตามที่เฮามาเลยค่ะรสชาติใส่พริกโก ดน้ำ รอพอตอนกินเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะกับแกงผักขี้เหล็กเฮากับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮาก็จวดขนาดเลยค่ะ กินกับอัน ตะม่วน กับปีเตอร์นี่ <laughs> กับชมพู่ กับยาย เขากำลังมา อืมแซ่บพี่น้อง นี่แจ่วมากินอีกนะ
ถ้าลงลงมือกันเลยนะครับ
แซ่บ
จวดได้ปะ
เอาไปรักกากหมูมัน
จวด
ขึ้นอยากให้มันเอามา ที่ลงหาตรงบ่
<laughs>